ปวดหัวตำแหน่งไหนและบอกว่าเป็นโรคอะไรได้บ้างเนาะมีอยู่สัก สี่ห้า โรคนะเดี๋ยวสรุปให้ฟังง่ายๆภายใน สามถึงสี่ นาทีนี้นะแล้วไปดูว่าตัวเองเป็นโรคอะไรนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับมักจะแบบชอบเครียดเนาะนอนน้อยเนาะแล้วเวลาปวดแบบก็จะแบบตึงๆตรงเนี้ยหน้าผากแล้วไปถึงข้างหลังเป็นเหมือนแบบมีคนมามีอะไรรัดตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายมึนๆอื้อๆรัดตรงเนี้ยเนาะนะครับนอนหลับพักผ่อนไปก็ดีขึ้นแล้วก็เป็นใหม่แบบนี้นะครับมันจะเรียกว่า tension headache อันนี้เนี่ยคือรักษาตามอาการนะก็คือว่ากินพารากินเอ่อยาคลายเส้นจบก็จบไปนะครับเนาะอันที่สองนะครับมักจะเป็นเขาเรียกว่าโรคไซนัสอักเสบนะครับซึ่งตำแหน่งของโพรงไซนัสในหน้าเราเนี่ยมี สามสี่ ตำแหน่งนะมีหนึ่งตรงแก้มตรงนี้ สองตรงหน้าผากอันที่สามคืออยู่ข้างในเลยนะครับเนาะอันที่สี่คืออยู่แถวแถวตรงเขาเรียกมาสตอยตรงนี้นะครับเนาะซึ่งตัวนั้นไม่ค่อยปวดเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดมีการ ไซนัสอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีหนองในโพรงไซนัสเรามักจะมีอาการปวดที่แก้มหรือปวดที่หน้าผากไม่ค่อยร้าวไปไหนปวดตรงนั้นแหละแล้วก็มักจะบางคนจะมีขี้มูกเยอะมีเหมือนจมูกตันหรือว่ามีได้กลิ่นที่แบบ รู้สึกได้กลิ่นเหม็นๆของตัวเองหรือบางทีไม่ได้กลิ่นอะไรเลยก็ได้หรือบางทีเพื่อนหรือคนรอบข้างรู้สึกว่าเธอมีกลิ่นปากกลิ่นจมูกเยอะนะหรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะมีไข้มีปวดหน้าเยอะๆได้นะครับเนาะซึ่งแบบนี้เนี่ยคุณต้องไปหาหมอหูคอจมูกถึงจะดีนะครับ แบบที่สามนะเขาเรียกว่าเป็นข้อต่อนะครับขากรรไกรอักเสบตรงบริเวณนี้ ขากรรไกรอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับเนาะซึ่งมักจะมีอาการมักจะเป็นช่วงช่วงตอนเช้าคุณจะมีอาการปวดตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเคี้ยวอาหารที่แบบแข็งๆเช่นอาจจะเคี้ยวลูกชิ้นหรือเคี้ยวน้ำแข็งหรือว่าอะไรพวกนี้คุณก็จะมีอาการเหมือนปวดตรงนี้เยอะขึ้นได้นะครับเนาะแล้วเวลาปวดอาจจะลามมาตรงแก้มได้ซึ่งแบบนี้นะครับคุณก็ควรจะพบทันตแพทย์หรือถ้าจะดูแลตัวเองก่อนนะครับคุณก็อาจจะไปซื้อพวกยาคลายเส้นกินแต่ต้องระวังนะยาคลายเส้นเนี่ยบางทีคนไตวายไม่ควรกินนะครับหรือว่าคนที่แบบว่าเป็นเอ่อเอ่อเป็นโรคเกี่ยวกับกระเพาะก็ไม่ควรกินเพราะมันกัดกระเพาะด้วยนะครับเนาะ แบบสุดท้ายนี่นะครับที่เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเนาะเช่นปวดขมับเนาะปวดออกตาปวดสันจมูกนะครับท้ายทอยคอบ่าไหล่แรกๆอาจจะเป็นข้างเดียวนะครับแล้วก็ปวดตุ๊บๆตุ๊บๆตุ๊บๆหลังๆอาจจะย้ายข้างได้เดี๋ยวขวาบ้างซ้ายบ้างสลับไปสลับมาและถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยนะครับหลังๆอาจจะปวดแป๊บๆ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 ได้นะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีสิ่งกระตุ้นนะครับเช่นอากาศร้อนไปก็ปวดเย็นไปก็ปวดเนาะได้กลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนกลิ่นควันกลิ่นบุหรี่กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะหรือกินแบบน้ำหอมอะไรเงี้ยคุณก็มีอาการเยอะขึ้นนะหรือบางคนแบบว่าอากาศร้อนๆนะครับแสงแดดจ้าๆก็เป็นเยอะขึ้นได้เสียงดังๆคนเยอะๆนะครับหรือเดินไปในห้างเนี่ยเริ่มโคลงเคลงโคลงเคลงและเดินตัวลอยๆแบบนี้นะเรียกเรียกโรคไมเกรนนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนานๆทีนะแบบว่า สองสาม เดือนเป็นหนึ่งครั้งก็เรียกไมเกรนนานๆทีหรือ episodic ไมเกรนแบบนี้ก็ กินพาราแก้ปวดจบก็จบไปแต่ถ้าเริ่มเป็นถี่ๆมากขึ้นเดือนนึงเป็นสักเจ็ดวันสิบวันหรือต่อเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นเกินสิบห้าวันต่อเดือนขึ้นไปก็เรียกว่าโรคไมเกรนเรื้อรังแบบนี้ควรต้องมีการรักษาอย่างต่อเนื่องเพราะแบบนี้จะถูกส่งผลกระตุ้นให้คุณมีอาการหลอดเลือดสมองตีบเป็นภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงที่สุดของโรคไมเกรนได้คนที่ฟังอยู่นะเป็นแบบไหนไปตรวจให้ถูกหมอถ้าเป็นไมเกรนเอาพบแบบหมอไมค์นี่หมอเชี่ยวชาญด้านสมองจะได้รักษาให้ถูกโรค